สวัสดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาตอนเช้าๆคือเก่าครับพี่น้อง มายกปลาหมู มายกมื้อละ สองสาม ชั่วโมงก็พอครับ อืม ช่วงเช้าๆจะได้บ่ปลาหมู ประมาณส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าถ้าน้ำขึ้นหลายก็ จะเข้ายากจักหน่อย แต่ก็พอได้อยู่นะ เป็นไป ไปอีกกำแต่ ปลาหมูไปใส่มาเงิดปลาหมูบ่ถือปลาหมูเนาะ ได้ปะ มายามตุ้มบ่
นี่ได้ไป
โอ้
เข้าบ่ล่ะ
ได้ ได้เรื่อยๆอยู่เด้ บาทละตุ ได้เรื่อยๆอยู่
โอ้มันก็เข้าดีเจ้าไปสู้
ครับ ได้แน่บ่ได้แน่มือมันได้ก็ได้ น้ำมันแห้งมื้อนี้น้ำมันไหล
ได้บ้าง
เพิ่นเปิดน้ำอีกเด้ น้ำ
รถตรวจตุ้มมันเปิดแต่หึง
น้ำมันขึ้น
เปิดบ่เศร้านี่
แม่นนี่ขีดสนมเต็มอยู่นี่ น้ำมันไหล
มันเป็นน้องคือวันอาทิตย์อ่ะ
เนี่ย วันอาทิตย์วันเสาร์ ว่าปลาหมูเสียไปซ้าย สุดเชื่อห้วยปลาหมูแตกจากๆพุ่นละ มีแต่ปลาอีแป้งแม่ก่อสิว่า นั่นบ่ได้ดอกปลาหมู นี่แต่ปลาอีกำนี่นะเนี่ย ได้ได้หลายบ่ เข่าบ่ ป่ามันอยู่ในป่านั่นแหล้วป่า ไม่มันไม่ มาแล้ว ปลาหมูมาแล้ว ตัวน้อย มาแล้ว มาแล้วปลาหมู ปลาหมูปลากล้วยมาแล้ว ค่า ปลาหมู มาแล้วปลาหมูครับพี่น้อง มาแล้ว ปลาหมูครับพี่น้อง มาแล้วปลาหมูมาแล้ว ปลาหมู อืมมาแล้วครับพี่น้อง ปลาหมูมาแล้วแต่มาบ่หลาย ข้าเหงี่ยงมันเด้พี่น้องเลย อืมได้บ่ อืมพัดเข้าป่าแล้วสะดุ้งพัดเข้าป่าแล้ว ปลาหมู หมูทอด ปลาหมูครับพี่น้อง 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 พุ่นปลาหมูอยู่อยู่ปลายสะดุ้งครับพี่น้อง อยู่ช่วงน้ำไหลแห้งๆ อืม อยู่ปลายสะดุ้ง อืม มาแล้ว บาทละหกเจ็ดตัวก็เอา ไม่เห็นปลาสะทุงมาอยู่ หงายสะดุ้งแล้วพี่น้อง หงายสะดุ้งแล้วพี่น้องพอแล้ว ปลาบ่ค่อยเข้าครับมื้อนี้ ยกไปกับเปลียงแฮง <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเอามื้อรุ่นครับพี่น้องมื้อนี้ บ่าวเจ๊กพอแล้วมื้อนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่าว่าจะได้หลาย ส่ำใดครับพี่น้อง มื้อนี้ถือว่า เอาบ่หลายครับพี่น้อง เอาพอประมาณ ปลาบ่ค่อยเข้า ปลาบ่ค่อยเข้าครับพี่น้อง ปลาไม่ค่อยเข้าเลย ไปเฮา น้ำลึกอยู่เด้ นั่นละพอแล้วได้ครึ่งเกือบครึ่งกระซังนี่ละ เบาหลายครับพี่น้องเอ้าส่ำนี้ก็คั่วบ่ไหว ฮะ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว นี่ครับปลาบ่าวเจมา เอามาเบิ่งว่าจะ ส่ำนี้ล่ะ บ่ได้ได้ประมาณ ได้บ่หลายครับพี่น้อง ไป พอแล้ว นี่มาเบิ่งผลงานแม่ดาวพายซีพายซี <laughs> พายซอยวะ
ปลาหมูกับว่าเขามานี่
มือได้แต่ปลาขาว
แล้วปลาขาวเลยนี่
นั่นแหละ
ถ้าเดี๋ยวปลาขาวมันหล่นเข่งแล้วเด้อนี่
<laughs> ค่อยค่อยบ่เอาเลย
บ่ค่อยเอาไหม
โอ้พายซีเอาเอาเอา
ตายตาย
เอาเอา <laughs> สำนีกับขั้ววัดมือแล้ว
เอาปลาขาวเอาปลาหมูบ่ได้
ปลาหมู
ขนาดอัน
ได้อยู่ประมาณจักโลนี่แหละปลาหมู
เออก็สิประมาณนี้ล่ะ
ประมาณจักโลนึงนี่แหละมันบ่ค่อย
กระเทศถิ่มปลาขาว
มันบ่ค่อยถือ
ถึงวันไหนกระเทศถิ่ม